หน่อย
ครับผมทิมได้เลยครับ
ใช้คำว่าทิ่มใช่เหรอ
ทิมเลยครับ
อ๋อติดดาว อือหือ ขอบคุณไม่ต้องยืนตรงขนาดนั้นหรอกไม่ต้องแข็งขนาดนั้นหรอก
องค์รับเนี่ย
อ๋อ
รับยศ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว จะขออนุญาตให้เจ้าภาพวันนี้ขึ้นมา
ครับผม
มอบมาลัยมอบรางวัลให้กับไรอันสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญนะครับสำหรับคุณแม่สิรินะครับ เรียนเชิญคุณแม่สิริครับผม
เจ้าภาพมอบอะไรนะคะ
ปรบมือกับคุณแม่สิริควรชมครับ ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันวันนี้ ก็เนื่องใน วันครบรอบหนึ่งปีในการจากไปของพี่สาวของคุณแม่นะครับซึ่งพี่สาวคุณแม่นี่ชอบไรอันมาก มาทางนี้ลูก ขยับทางนี้ลูกนะ อืม ครับก็ พี่สาวของของคุณแม่สิริคือคุณแม่ฉลวยควรชมนะครับชื่นชอบไรอันมากแล้วก็คุณแม่สิริก็ชื่นชอบไรอันมากเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ คุณแม่ฉลวยจากไปก็นะครับยังมีคนที่ สานต่อเจตนารมณ์ที่อยากจะให้ไรอันมาแสดงที่บ้านสักครั้งหนึ่ง นะครับ ทุกคนเงียบนะครับจะถ่ายรูปไปนะครับตอนนี้ทุกคนเงียบนะฮะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอพี่ หายใจได้ครับนะ
เก็บภาพไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงครับคุณแม่ครับ
ปรบมือกับแม่สิริครับ แม่สิริควรชมนะครับผมวันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่
อืม ขอบคุณครับ
ครับ นี่ ไม่เจอลูกชายเจ็ดแปดวันทำไมนะ แล้วไม่เจอใหญ่เจ็ดแปดเดือนนี่ใหญ่เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่น่าเกลียดธรรมดาน่าเกลียดที่สุดครับพูดเมื่อกี้
โอ้ใจร้าย
รักรักพี่ใหญ่
ครับ
ปานแก้วตาดวงใจ
ฮะ
รักปานแก้วตาดวงใจครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ รักมาก รักเหมือนลูกในไส้
เดี๋ยว เรียบเรียงคำพูดใหม่ รักเหมือนอะไรนะ
เหมือนลูกในไส้
โอ้สวัสดีครับพ่อครับ
รักมากวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ คิดว่าเราสองคนจะไม่
ฝากฝากของแก้มพี่ใหญ่ที
เออใหญ่ <laughs> พี่แจ็คกระเดี่ยม <laughs> คิดว่าเราหยิกนมอีกแล้ว คิดว่าเราสองคนนี้จะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดี
พรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ไปแต่งเจเจมอ
อะไรนะไปแต่งที่ไหนนะ
แหมเป็นที่ที่ดีงามมาก
<laughs> ต้องไปเจเจมอด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
จ้าเดี๋ยวรับหัวใจนะแม่นะจ้าโอเคเอาตัวเล็กมามามานี่มานี่อ่าแม่บังคับป่ะอ๋อไม่เป็นไรมาต่อเลยครับมาวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่เดี๋ยวจัดให้เพลงที่ขอไว้